ปัญหาใหญ่สุดเลยนะและพวกเราทุกคนก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคือความเหลื่อมล้ำ คือความเหลื่อมล้ำคือมันเหลื่อมล้ำจริงๆครับคือ รวยกระจุกจนกระจายอ่ะ มันเกิดขึ้นคู่กับประเทศไทยมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว มันแก้ไม่ได้มันเกิดการผูกขาดโดยกลุ่มชนชั้นนำระดับ ที่รวยๆกระจุกอยู่อย่างเงี้ยคือ เอาง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆคิดถึงสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับฐานสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงหัวเนี่ยเป็นกลุ่มคนรวยจัดๆซึ่งมีอยู่ประมาณ 30% เท่านั้นเองของประเทศของเรา แล้วก็ถือครองทรัพยากรทั้งที่ดินอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับตรงกลางเนี่ย เป็นชนชั้นกลางอย่างเราชนชั้นกลางเราอยู่ตรงกลางนะครับส่วนฐานล่างเนี่ย เพื่อนๆคิดภาพดูท่านผู้ชมคิดภาพดูว่าฐานล่างคือกลุ่มคนที่มีปริมาณมากที่สุดนะครับแต่มีฐานะที่ ต่ำที่สุด นะครับเข้าถึงทรัพยากรยากที่สุด ฐานะไม่ร่ำรวยมากที่สุด แล้วก็มีความลำบาก อัตรารายได้ ขั้นต่ำต่างๆนะครับหรือว่าอัตรารายได้ที่มันเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ย มันแตกต่างหรือดูอัตราเงินฝากก็ได้ครับหลายๆสิบล้านบัญชีเนี่ย มีบัญชีที่เกินหลักล้านขึ้นไปเนี่ย ไม่มากนะ นอกเหนือจากนั้นบัญชีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนต่างๆมันสะท้อน วางอยู่บนก้อนเนี้ยทั้งหมดเลยนี่คือสามเหลี่ยมเนี่ยคือสามเหลี่ยมของประเทศไทย ซึ่งมันสะท้อนภาพความเหลื่อมล้ำได้อย่างชัดเจนมากไม่ได้บอกเกิดขึ้นเฉพาะปัจจุบันมันเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานแล้วหลายสิบปีแล้วในทุกๆยุคทุกสมัยแล้วมันแก้ไม่หายมันแก้ไม่ได้มันมีความพยายามจะแก้แต่มันก็มีความพยายามที่จะไม่แก้ด้วยเช่นเดียวกัน ให้พี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังไหม มันสะท้อนภาพนี้ได้ดีมาก มีวันหนึ่งเมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วครับตอนนั้นเป็นนักข่าวอยู่ที่หนึ่งนี่แหละ ไปทำข่าวการเปิดอาคารหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แถวๆที่ใหม่แถวๆตรงรัชดานะครับวันนั้นนะท่านนายก สมัยนู้นเมื่อ10 ปีแล้ว <laughs> มาเปิดงาน แล้วในงานเนี่ยก็จะมีบรรดานักธุรกิจ แบงก์ธนาคารพาณิชย์นักธุรกิจสาย การลงทุนต่างๆเต็มไปหมดความหรูหราเต็มไปหมดเลยอยู่ชั้นบนของอาคารแห่งนั้นนะครับ ผมไปทำข่าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโหหรูหรามากเลยวันนี้แบบสวยงามมากตึกอย่างนี้ มันเป็นตึกเรื่องที่แบบ การเงินการลงทุนอะไรต่างๆแบบนี้ของประเทศไทยเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเดินลงมาเนี่ยผมกำลังข้ามสะพานลอย ตรง อาคารนี้มันอยู่ตรงรัชดา ใกล้ๆสถานทูตจีน ผมต้องเดินข้ามสะพานลอยไปอีกฝั่งหนึ่งอะตรงรัชดาเนี่ย ระหว่างเดินข้ามสะพานลอยไปเนี่ย ผมก็เห็น คุณป้าสองสามท่านกับคุณลุงเนี่ยครับ นั่งขอทานอยู่พูดตรงๆขอทานอยู่ จังหวะเดินผ่านเนี่ย เราก็หยุดคิดเนาะเพราะเราจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งรอรถข่าวของเรากับตึกที่สถานี หันมามองเนี่ยปุ๊บ ถ้าท่านผู้ชมนึกภาพนะหันกลับมองเสร็จปุ๊บเนี่ย ภาพของคุณป้าคุณลุง 3-4 คนที่นั่งอยู่ขอทานอยู่ แต่ฉากหลังมันเป็นตึกนั้นน่ะ ตึกที่เพิ่งเปิดโดยท่านนายกไปนักธุรกิจภาคธุรกิจอสังหาเอ่ยสังหาริมทรัพย์ธุรกิจจิวเวลรี่อัญมณี คุณภาพภาพนั้นอ่ะมันคือภาพของประเทศไทยจริงๆ ที่มันคอนทราสต์ที่มันแตกต่างที่มันเหลื่อมล้ำกันสุดๆจริงๆภาพนั่นแหละที่มันฝังในหัวผมอะ และเล่าเรื่องนี้หลายรอบมากนั่นแหละคือภาพความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยครับ
คือปัญหานี้พี่ยังคิดว่ามันเป็นปัญหาแบบปัญหาใหญ่สุด
ไม่จบ ถูกต้อง
แล้วแก้ไม่ได้ถูกต้องไหม
แก้ยากมากเนื่องจากว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา ภาษาสวยหรูคือประเทศกำลังพัฒนาภาษาที่แบบตรงไปตรงมาคือเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา นี่แหละมันเป็นสิ่งนี้ ซึ่งไม่รู้จะกินระยะเวลาอีกหลายปีขนาดไหนแต่โอ้ยนานนะครับนานยาวนานแน่นอน